สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ Welsh Open 2025 รอบ 64 คน ณ Venue Cymru เมือง Llanddudno ประเทศ Wells แชมป์เก่าปี 2024 แกรี่วินสัน เอาชนะมาร์ตินโอดาเนล 9-4 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม แกรี่วินสัน เงินรางวัลแชมป์ 100,000 ปอนด์ รองแชมป์ 45,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์ ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล ผลแข่งวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 รอบ 64 คนใช้ระบบ 4 ใน 7 เฟรม มาไฮหลงเอาชนะชอนเมอร์ฟี่ 4-3 เฟรม มาไฮหลงผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างไรอันเดย์กับเบนเมอร์เทนส์ ซันเดอร์สันแลมเอาชนะแบร์รี่ฮอว์กินส์ 4-1 เฟรม ซันเดอร์สันแลมผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างอูอี้เจอกับสกอตโดนัลสัน โจโอคอนเนอร์เอาชนะหลิวเฮาเทียน 4-0 เฟรม โจโอคอนเนอร์ผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างไคเลนวินสันกับมาโกฟู ไรอันเดย์เอาชนะเบนเมอร์เทน 4-2 เฟรม ไรอันเดย์ผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับมาไฮหลง เจมี่คลาร์กชนะบายรอนนี่โอซูลิแวนที่ขอถอนตัว เจมี่คลาร์กผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างแมทธิวเซลกับลิกกี้วอร์เดน อูอี้เจอเอาชนะสกอตโดนัลสัน 4-3 เฟรม อูอี้เจอผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับซันเดอร์สันแลม เดวิดกิลเบิร์ตเอาชนะจอร์แดนบาว 4-3 เฟรม เดวิดกิลเบิร์ตผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างแจ็คโจนส์กับแมทธิวสตีเวน แมทธิวเซลเอาชนะริกกี้วอร์เดน 4-0 เฟรม แมทธิวเซลผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับเจมี่คลาร์ก ไคเลนวินสันเอาชนะมาโกฟู 4-3 เฟรม ไคเลนวินสันผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับโจโอคอนเนอร์ แมทธิวสตีเวนเอาชนะแจ็คโจนส์ 4-2 เฟรม แมทธิวสตีเวนผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับเดวิดกิลเบิร์ต หมู ปากน้ำนพพล แสงคำเอาชนะดีแลนเอมเมอรี่ 4-1 เฟรม หมู ปากน้ำนพพล แสงคำผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างลูก้าเบเซลกับสจวตคาริงตัน ลูกาเบเซลเอาชนะสจวตคาริงตัน 4-2 เฟรม ลูกาเบเซลผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับหมู ปากน้ำนพลแสงคำ คริสเวกินเอาชนะไมเคิลโฮลต์ 4-3 เฟรมคริสเวกินผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างแจ็คลิซอสกี้กับโจซัวคูเปอร์ฮอสเซนวาฟาอีเอาชนะฟานเซงยี่ 4-2 เฟรมฮอสเซนวาฟาอีผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างอาลีคาร์เตอร์กับโรลี่ทอร์อาลีคาร์เตอร์เอาชนะโรลี่ทอร์ 4-0 เฟรมอาลีคาร์เตอร์ผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับฮอสเซนวาฟาอีแจ็คลิซอสกี้เอาชนะโจซัวคูเปอร์ 4-0 เฟรมแจ็คลิซอสกี้ผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับคริสเวกิน ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 32 คน รับเงินรางวัล 5,400 ปอนด์หรือประมาณ 232,000 บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ 64 คน รับเงินรางวัล 3,400 ปอนด์หรือประมาณ 146,000 บาท ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม สู้ซือในนัดที่เอาชนะเปาซูลิเวส 4-2 เฟรม รอบคัดเลือก 2 เป็นการแทง maximum break ครั้งที่ 3 ในระดับอาชีพของตัวเอง และเป็นครั้งที่ 213 ของทำเนียบผู้แทง maximum break ตั้งแต่รอบ 64 คนจะแบ่งเป็น 2 สาย สายบนรอบ 32 คน อิสพิซิงชาดาพบแจ็คสันเพจทอมฟอร์ดพบเนลโรบสัน ผู้ชนะ 2 คู่นี้จะไปพบกันในรอบ 16 คน ผังจุนสือพบจางอันตา หมู ปากน้ำนพลแสงคำพบลูกาเบเซล ผู้ชนะ 2 คู่นี้จะไปพบกันในรอบ 16 คน มาร์คเซลบี้พบเอเลสเซเลเซอร์ เจมี่โจนส์พบร็อบบี้วิลเลียมส์ ผู้ชนะ 2 คู่นี้จะไปพบกันในรอบ 16 คน โรเบิร์ตมิลกินพบจอห์นฮิกกินส์หยวนซื่อจินพบมาร์คอัลเลน ผู้ชนะ 2 คู่นี้จะไปพบกันในรอบ 16 คน สายล่างรอบ 32 คน เจมี่คลาร์กพบแมทธิวเซลต์คริสเวกินพบแจ็คลิซอสกี้ ผู้ชนะ 2 คู่นี้จะไปพบกันในรอบ 16 คน อูอี้เจ๋อพบซันเดอร์สันแลม สตีเฟนแม็กควายพบมาร์คเจวิลเลียมส์ ผู้ชนะ2คู่นี้ จะไปพบกันในรอบ 16 คน หมาไหหลงพบไลอันเดย์ อาลีคาเตอร์พบฮอสเซนวาฟาอี ผู้ชนะ2คู่นี้จะไปพบกันในรอบ 16 คน เดวิดกิลเบิร์ตพบแมทธิวสตีเวน โจโอคอนเนอร์พบไคเลนวินสัน ผู้ชนะ2คู่นี้ จะไปพบกันในรอบ 16 คน โปรแกรมถัดไปสนุกเกอร์รายการ Welsh Open 2025 รอบ 32 คน ไฮไลท์สนุกเกอร์วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 รอบ 32 คนใช้ระบบ 4 ใน 7 เฟรม เวลาตี 2ลูก้าเบเซลพบหมูปากน้ำนพพลแสงคำ ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน 5 ครั้ง ลูก้าเบเซลชนะ 3 ครั้ง หมูปากน้ำนพพลแสงคำชนะ 2 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ World Championship 2022 รอบ 32 คน หมูปากน้ำเอาชนะไป 10-5 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา ลูก้าเบเซลลงแข่ง 27 นัด ชนะ 14 แพ้ 13 ครั้ง หมูปากน้ำนพลแสงคำลงแข่ง 39 นัด ชนะ 20 แพ้ 19 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงที่ผ่านมา สถิติในการเจอกันและผลงานในรอบปีที่ผ่านมาของทั้งคู่สูสีกันมาก อยู่ที่ใครจะนิ่งกว่ากัน และงัดฟอร์มเก่งออกมาได้ก่อนกัน คนนั้นมีสิทธิ์ชนะ ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบ 16 คนจะไปพบกับผู้ชนะระหว่างผังจุนสือกับจางอันตา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ